รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะเพิ่นได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับ เปิดงาน E SAN Life Drive ระดมไอเดียเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน ภายในเขต แปด จังหวัดอีสานใต้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่อนาคตครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงาน E SAN Life Drive นะครับ ขับเคลื่อนอีสานสู่อนาคต เพื่อเป็นพื้นที่ในการนำร่องนโยบายด้านเศรษฐกิจของนายอนุทิน โดยมีการนำเสนอมุมมองไอเดียวิสัยทัศน์ การพัฒนาเศรษฐกิจจากตัวแทนภาคเอกชน ใน แปด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี และก็อำนาจเจริญ พร้อมทางภายในงานนะครับ ได้มีการเสนอแนะ และก็แลกเปลี่ยนมุมมองจากผู้ที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ ผู้แทนส่วนราชการ ภาคการเมือง เพื่อให้เห็นมุมมองที่หลากหลาย และก็ได้เห็นแนวทางการขับเคลื่อนกลุ่มจังหวัดร่วมกัน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชน เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะโดยภายในงานนะคะนายอนุทินเพิ่นก็ได้เผยถึงนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เพิ่นบอกว่าทางกระทรวงมุ่งเน้นเรื่องของนโยบายในการที่จะพัฒนาและก็ยกระดับให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคกลุ่มแม่น้ำโขงผ่านการพัฒนาสามมิตินั่นก็คือด้านแรกด้านกรีนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเกษตรปลอดภัยด้านต่อมาก็คือเกรดนะคะการสร้างโอกาสจากการเป็นประตูสู่อาเซียนเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวยกระดับขีดความสามารถในการที่จะเป็นศูนย์กลางของระบบการขนส่งสินค้าอย่างต่อเนื่องและก็โกรนะคะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับการแพทย์ยกระดับการศึกษาและก็เป็นศูนย์กลางของการศึกษาพัฒนาเรื่องของระบบการศึกษาที่ทันสมัยให้ประชาชนในภูมิภาคได้เรียนรู้ในบ้านเกิดของเจ้าของเองสุดท้ายก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยเทคโนโลยีที่ทันโลกและการเน้นย้ำว่าปัจจุบันได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดต้องมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้านเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนการเฮ็ดงานด้านเศรษฐกิจในระดับจังหวัดต่อไปนั่นเองค่ะ
สำหรับการจัดงานในเทื่อนี้ครับเป็นไปด้วยความต่อเนื่องจากนโยบายที่นายอนุทินชาญวีรกูล ต้องการจะผลักดันให้กระทรวงมหาดไทยไปสู่การเป็นกระทรวงที่มีบทบาทด้านเศรษฐกิจ โดยการดึงทุกภาคส่วนในแต่ละพื้นที่ครับเข้ามาร่วมกันกับหน่วยงานของมหาดไทยขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจในจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดทางการกำหนดเป้าหมายกิจกรรมหรือโครงการต่างๆที่สอดคล้องกับศักยภาพในพื้นที่และก็ร่วมผลักดันครับไปในทิศทางเดียวกันทางการใส่ใจลงทุนของหน่วยงานภาครัฐการลงทุนของเอกชนจนเกิดพลังนะครับและก็ส่งผลต่อการเติบโตเชิงพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมและก็ยั่งยืนต่อไป ซึ่งวันนี้เขาก็มีเสียงสัมภาษณ์นะครับของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
วันนี้เราประชุมกลุ่มจังหวัด ภาคอีสานตอนใต้ทั้งแปดจังหวัดนะครับที่ศรีสะเกษนี้ เพื่อที่จะ เพิ่มโอกาส แล้วก็ทำความเข้าใจให้กับ ทั้งฝ่ายราชการและก็ฝ่ายประชาชนในการที่จะขับเคลื่อน โดยเฉพาะการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่อง สินค้า ทางการเกษตรสินค้าอุตสาหกรรม เรื่อง แล้วก็รับฟังนะครับความ ความเห็นจาก ผู้ประกอบการภาคเอกชนซึ่งเราก็มีประธานหอการค้าจากทุกจังหวัดมาเหมือนกันเหมือนเหมือนกับมา เสวนานะครับแล้วก็ ประเด็น อะไรที่ เรารับฟังเข้ามาเราก็ต้องพยายามที่จะไป ดำเนินการให้เกิดผลสำเร็จเพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเขาทุกคน
ก็แสดงว่าจะกระจายไปทั่วๆไปทั่วประเทศ
ครับคือมหาดไทยตอนนี้ไม่ใช่ มีหน้าที่มาแบบดูแลหมู่บ้านดูแลชุมชนเท่านั้นเราต้องดูแลในเรื่องของปากท้อง เรื่องของโอกาสเรื่องของเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนด้วย วันนี้ก็ดีใจที่ พอเดินลงจากรถมาก็พบกับทั้งรองผู้ว่าหลายๆจังหวัดซึ่งเขามาแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นรองผู้ว่าที่กำกับดูแลด้านเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยินแบบ ชัดๆนะครับก็แสดงว่า